อำเภอนาตาลนะครับตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับเป็นอำเภอหนองไม้ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ความเจริญก็ยังกับพึงพัฒนานะครับ พึงพัฒนา นะครับก็เริ่มมี ตึกราบ้านช่องขึ้นมานะครับเมื่อ5 ปี 10 ปีก่อนก็ยังบ่ทันได้เจริญส่ำนี้ดอกครับแต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีความเจริญขึ้นมานำแน่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับจะพาชม ตลาดครับ จะเป็นตลาดแลงของอำเภอนาตาลนะครับตั้งอยู่ ข้างปั๊มน้ำมันพีทีนะครับจะมี ว่าเป็นทุกมื้อนะครับ มีทุกยามมื้อแลงแม่นบ่ครับ
นะคะ
ที่เพิ่นอันมีตลาดนี่ครับ
แม่น
ทุกยามมื้อแลงนะครับ
แรงวันผิดเดียวอาหารมี
อ๋อหยุดเฉพาะเย็นวันอาทิตย์
ผิด
วันอาทิตย์
เขาอยู่ในบ้านนะ
อ๋อเพิ่นว่าถามแม่ค้านะครับว่ายามมื้อแลง จะมีทุกเย็นนะครับทุกแลงนะครับแต่ยกเว้นวันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์เพิ่นจะเข้าไปในบ้านใหญ่เพิ่นในชุมชนเพิ่นนะครับอีก นะครับ ก็จะมีอาหารทุกอย่างนะครับเป็นอาหาร สำเร็จนะครับอาหารสำเร็จรูปก็มีนะครับ เป็นอาหารสดก็มี นะ เป็นปลา เผานะครับจะเป็นปลานิลนะครับ หรือจะเป็นพวก อาหาร บ้านเฮานะครับ ช่วงนี้นะครับยอดดอกผักติ๋วนะครับ ดอกผักติ๋วดอกเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใด เคยกินนะครับจะฮู้ดีว่า ดอกผักติ๋วเฮาเฮ็ดหยังกินแหน่นะครับ แกงใส่ไข่มดแดงนี่ก็แซ่บเด้อเพิ่นว่า ช่วงนี้มดแดงก็เริ่มจะมีไข่แล้วนะครับ ใส่ซุปกินก็แซ่บนะครับ ครับเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอาหารสดก็จะเป็นผักนะครับ จุดนี้นะครับอำเภอนาตาลก็จะเป็นตลาดก็ บ่ใหญ่นะครับแต่ว่า ก็จะมีทุกอย่างนะครับ สำหรับอาหาร การกินก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ หอยนะพี่น้อง นี่นะครับหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับ หอยขมหอยจูบเฮานี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลา นี่ ของแซ่บด้วยพี่น้อง เนื้อสดๆเลย นะครับ ซอยจุและปกติเมนูหลักนะครับ
จูเอาข้างในมันก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งในติ
โคตร โอ้ยคือไหนพี่น้อง
กันไทนากับตับ
ครับ
30 กีบ
ครับ
อ้าว
ยามมื้อแลงก็ยังมีอยู่นะครับเด้อผู้ใดที่ มักกินซอยจุนะครับเอาไปสู่กันกินกัน สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีตลาดยามมื้อแลงนะครับอยู่อำเภอนาตาลนะครับ
มีย่างเสือฮ้องไห้นำ
ตรงจุดนี้นะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็น พวกผลไม้นะครับ นี่ทุกอย่างนะครับพี่น้องนะครับอยากกินหยังได้กินเบิด ครับ ซื้ออะไรครับ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดจากไก่ทอด
<laughs> นี่ยังนี่ นี่ยังครับเนี่ย
ไก่ป๊อบค่ะ ไก่ป๊อบ ไก่ป๊อบ
บอก
เอาอีกบ่
ไอ้เท่าไหร่
เอาอีกบ่
ไม่เท่าไหร่เออชิ้นเท่าไหร่
ได้หน่อยหนึ่ง ชิ้นละ50
ชิ้นละ50บ่ เอาอีกชิ้นหนึ่งสิ
อันนี้กำลังมีต้ม ขม ต้ม
ต้มแซ่บบ่เอาไว้กิน
เอาอีก
คล้ายๆไก่ KFC บ่ คล้ายๆกันเนาะเพิ่นทอดเนาะ
จับจับจับกินยาก
เอาไปสีกินแล้วมันยังแต่นั้นดี ครับ ขายดีนะครับ
ค่ะ
ผมสังเกตเบิ่งว่า เหลืออยู่ ส่วนน่องนี่ก็จะเบิดเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับ สำหรับบ่าวรัฐก็มาเหมาเอา2ชิ้น2ขาเลยนะพี่น้องก็จะเบิดแล้วล่ะก็เหลือแต่ปีก2ปีกนะครับ ช่วงนี้ก็พอดีช่วงคนกำลัง เลิกงานนะครับก็จะมาเดินตลาดกันนะครับ สำหรับเป็นบางมื้อคนหลายๆนะพี่น้องเดี๋ยวยามมื้อแลงนะครับ โอ้มีเบิดทุกคนเนาะ
ก็มันกินเนื้อ
จะเป็นตลาดน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ เพิ่นก็ได้ขายอยู่นะครับ ของก็มีทุกอย่างนะครับเห็นว่าตลาดบ่ใหญ่ก็จริงนะครับ ตลาดแต่ว่า อยากได้หยังมีเบิดนะครับ ผลหมากรากไม้มีเบิด สังเกตเบิ่งแต่ว่าเป็นตลาดสด นะครับ แต่ว่าตลาดสดก็มีเบิดคุอย่างอยู่ ของสำเร็จรูปยังมีเลยอาหารการกินที่ซื้อไปเลยได้กินโลดนะพี่น้อง ครับ อาหารบ้านเฮานะครับ นั่นพี่น้องพอแล้วพอแล้วไข่มดแดงพี่น้อง นะครับ ไข่มดแดง แต่ว่าเป็นไข่แหละ ไข่มันใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ครับ อาหารชั้นสูงคือไข่มดแดง เดือนนี้คือว่าแล้วพี่น้องไข่มดแดงนี่คือมดแดงมันเริ่มออกไข่แล้ว นะครับ เพราะว่าบางคนก็ไปหาแหย่มาขายเลยเด้เพิ่นว่า นะครับเดินมาก็สุดสนแล้วครับ ในจุดนี้นะครับ ซื้อของครับ ครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับพาชมบรรยากาศตลาดนะครับ ตลาดของอำเภอนาตาลนะครับ ตลาดแลงเพิ่นว่านะครับ ก็จะมี เพิ่นถามแม่ค้าเพิ่นว่าจะมีทุกเย็นนะครับทุกแลงนะครับ ยกเว้นเฉพาะแลงวันอาทิตย์ แลงวันอาทิตย์เพิ่นก็จะมีคือกันแต่ว่าเพิ่นจะย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถนนหนทางนะครับก็ส่ำนี้แหละครับ ก็ยังความเจริญก็ยังเพิ่ง สืบค้านเข้ามานะครับ แต่ว่าในปีนี้ได้ยินว่า อำเภอนาตาลนะครับเพิ่นจะตัดถนนนะครับตัดถนนสี่เลนนะครับ ถนนใหญ่นะครับเป็นถนนหลัก เพราะว่าเพิ่นจะสร้างสะพานนะครับสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ อุบล สาละวันนะครับ ข้ามไปเขต แขวงสาละวันนะครับ ซึ่งฝั่งไทยนี่ก็จะเป็นเขตของอำเภอนาตาลนะครับ จะข้ามไปใส่เมืองละครเพ็งนะครับตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ความเจริญก็เริ่มเข้ามานำแน่นะครับถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่ว่าอีกบ่นานก็คือความเจริญก็คือจะคืบคลานเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นจะสร้างสะพาน ช่วงนี้เพิ่นก็ว่าก็เริ่มเวนคืนที่กันแล้วนะครับ ให้เกษตรกร ที่มีที่นาที่ติดกับ ที่เพิ่นจะสร้างสะพานนะครับ เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเริ่ม ทำการ สำรวจเวนคืนแล้วนะครับ จะบ่เกินปี70เพิ่นว่าอาจจะได้สร้างนะครับสร้างสะพาน จะได้เห็นอีก เทื่อหนึ่งนะครับ ในการสร้างสะพานนะครับเป็นอีกจุดหนึ่ง ของจังหวัดอุบลนะครับที่มีสะพาน ข้าม แม่น้ำโขง ไปประเทศ เพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวรัฐล่องโขงนะครับก็ขอ จบคลิปลงในอำเภอนาตาลเป็นตลาดเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ยังมีผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย กันอยู่นะครับเป็นอำเภอหนองใหม่นะครับของจังหวัดอุบลราชธานี ครับ นะ มาจ่ายตลาดนำพอดีนะพี่น้องก็เลยได้โอกาสนะครับ ได้โอกาสนะครับ ถ่ายทำคลิปไปนำนะครับ อ่ะ ครับผม สวัสดีครับพบกันอีกคลิปต่อไปครับผม